ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยแม้จะอยู่ที่ไหนก็ตามป่าเขาลำเนาไพรก็ตามท่านจะปลอดภัยทุกอย่างไม่มีอะไรทำท่านได้เว้นแต่ว่าสัตว์มีเขาบนหน้าอก แปล <laughs> แปลได้ว่านอกวัด <laughs> เออ พระพุทธเจ้าบอกเลยเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ลูกหล่ะปฏิบัติคือหลวงปู่มาดิเอ้าถ้าบารมีผลบ่มีผลบ่สิสร้างได้ปานดีเราปฏิบัติมาจังสี่บาทนี่วัตอยู่หม่องใดปั๊บอยู่ด้วยความสงบจิตใจสิฟุ้งซ่านจะได้ก็สร้างเบิ่งจิตเจ้าของ เบิ่งไปจังสั้นนั่งรับตาก็บ่เป็นภาวนาว่าไม่ออกมาหลายๆเลยเด้อก็บ่ได้ว่าไผสิมาแน่นอนก็บ่ได้ว่า เฮ็ดจังใดสิให้มันว่างหลายที่สุด เฮ็ดจังใดที่อยู่ให้สบายที่สุดโตสบายของเพิ่นว่างจิตพอดีของเพิ่นกลายเป็นแม่เหล็กบาดดูดศรัทธาญาติโยมมาโลดเทวดาลูกเทวดาภูมิสถานเทวานมุนีโอ้พระองค์นี้บ่เป็นธรรมดาเด้อผมว่าอยากได้หยังเลยมานั่งรับตาบ่เอาหยังเลย ซอยในเด้อพูน ไปเข้าฝันเขาพูนบาดนี่ใส่บาตรเด้อพระองค์นั่นเพิ่นมาเด้อเพิ่น ไผเห็นปั๊บศรัทธาทันทีเลยเพราะหยังเพราะบารมีของการปฏิบัติเพื่อจะได้คือเพิ่นจะว่าหลวงปู่มั่นสู่หลวงปู่ซ่าสู่พระอรหันต์เจ้าแต่ละพระองค์สู่มา จนถึงกระทั่งว่าเพิ่นมาขนาดนี้ อ่าเฮ็ดจังไดแม่ใหญ่วะเฮ็ดจังไดลูกเต้าเล่าหลานจังสีจังสีอยากมาบวชนำเฮ็ดจังไดจังสีมาตรัสรู้นำกันเฮ้ยหำอย่าสิว่าบวชบ่ดีเด้ถ้าบ่ดีหลวงพ่อบ่อยู่คือกันมันบ่ม่วนอ้าวแต่ว่าหลวงพ่อสู่เขามาบาดนี่ห่วยสู่บวชบ่ได้แล้วบาดอันใดแสบเขาก็ให้พระตัวสันกอดคือว่าจังไดบ่ได้ถือบาตรไปบ่ได้เฮ็ดหน้ายากเด้พระบ่ได้ไล่งัวไล่ควายบ่ได้ ขับอีตัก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 สิได้กินเด้ ว่าแต่ถือบาตรออกไปว่าแต่คำมากก็นั่งสมาธิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวดไปภาวนาไปมื้อนไปบิณฑบาตคนิมนต์เนี่ยขน้อยเต็มบาตรให้บ้านอึดปานใดก็สร้างน้ำท่วมก็สร้างไฟใหม่ก็ตามพระเต็มบาตรอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> อีหลีถั่วจะว่าอาตมาบวชมาบวชมาสู่ไปสู่มาเฮ็ดน้ำก้นเพิ่นมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาผุดไปเทศกรุงเทพไปเทศนครสวรรค์ว่าแต่ขึ้นเครื่องบินเท่านั้นแหละปั๊บไปสนามบินหลวงพ่อไปไหนจะไปเทศนครสวรรค์ถวายค่าเครื่องบินนะเจ้าค่ะ ข้าวเดียว <laughs> มันลเป็นตะบวชคืออย่างนี้ตัวนี่นี่นั่นแล้วเป็นคนธรรมดาสิโอ้ยทุกบวดีมีจังว่าพี่น้องถ้าลูกเต้าเล่าหลานนี่บ่ตั้งใจหาเงินหาคำบ่ตั้งใจเฮี้ยนน้อยแม่เขาก็ว่ามึงสิไปเอามันอย่างละแอวเง่าดึงเดียวมัน ตื่นก็ตื่นสวยสวย หมอลำซิ่งมองไดตีกันมองหัน มึงจะเอามาอย่างละโคตรพ่อโคตรแม่แนวมันบดีนั่นนะเขาก็บอกโลดตัวเขาดูถูกเท่านั้นอีหยังว่ามันคือดูถูกกูเท เห็นว่ากูถูกซ้ำนี่ดูถูกกูเท ก็ดูถูกก็ต้องเจ้าของบทสปิริตตัวเองขึ้นมา เปลี่ยน character เลยดิ นี่จะไม่อย่างอย่างนี้เว้าภาษาอังกฤษได้จักหน่อยก็บ่ได้ <laughs>